สบายดีทุกคน พบกันอีกแล้วที่ช่องไก่จ๋า Channel แนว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 มื้อนี้ไก่จ๋า Channel พาทุกคนมาอยู่ทงไฮ่ทงนาจ้า นี่ไง หัวข้าวจ้า มาเกี่ยวข้าวมื้อนี้หาเออ แต่ว่าบ่ได้ลงเกี่ยวเนาะเพราะว่านั่งลิ้นอยู่เถียงนา <laughs> ข้าลูกน้อย นั่นไผ่ว่างมาเกี่ยวมาเกี่ยวข้าวซอยหลานน้อยเนี่ยเด้อ เย้ เจ้าน่าสิไปแต่งกินให้กินเด้อพี่น้องป้องปายเตรียมเบิ่งคลิปวิดีโอ แต่งอาหารเนาะเออไก่จ๋า Channel จะพาทุกคนมาเฮ็ด ต้มไก่และปิ้งปลานิลกินเนาะมื้อนี้มาอยู่ทงไฮ่ทงนาพากันเกี่ยวข้าวเด้อแต่ว่าฝนก็อยากมืดครึ้มแล้วก็ตกแน่เนาะมื้อนี้เนาะเออ ไปกันเลย นะจ๊ะทุกคนนะจ๊ะพวกเราก็จ้ามป่าแล้วนะจ๊ะ เอาเกลือมาโรยใส่นะจ๊ะทุกคน ไก่จ๋า Channel นะจ๊ะอยู่ทงไฮ่ทงนาจ้าวันนี้ พาทุกคนมาปิ้งปลานะจ๊ะ แซ่บๆจ้า แซ่บๆน้ำกันเนาะมื้อนี้เนาะเออ มาเลยทุกคนพวกเรากำลังปิ้งปลาเนาะแต่แต่ ปิ้งปลาไหม้ไปแล้วจ้าเครื่องหนึ่งยังเหลือแต่เครื่องนี้ ตอนนี้กำลังค้างหม้อต้มไก่อยู่เนาะอันนี้เนาะอันนี้ละแม่นอันปิ้งปลาเด้อพวกเราเฮ็ดแบบนี้เนาะมาไกลๆมาไกลๆ อันนี้พวกเราเอาดิน เอาดินเนาะใส่ว่างนี้แล้วก็เอาใส่ว่างนี้ใส่สองพาร์แล้วเราก็มาเฮ็ดเฮ็ดแบบนี้ปะไว้เออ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  เย็บ
ปิ้งปลาแบบบ้าน
มันสีไหม้คนก่อนละนี่ มันบ่แม่นไหม้ป่าแล้วอันนี้นะ มาจ้าพี่น้อง ต้มไก่จ้ากับปิ้งปลาจ้า บานๆจ้า ปิ้งปลาสองข้างจ้า ได้แล้วจ้า ตื่นตื่นตื่นสุกแล้ว
ยังไงปกปกออก
หอมหอม เป็นตะแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ บัสกินจะเอามาอุ่นอีกบ่ มาเลยจ้า เยอะๆน้ำกันจ้า ว้าว หอมหอมกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาจ้าทุกคน เจ้ามะขามน้อย คุยปลาแดกนะจ๊ะ อืม
หนาว
แซ่บเกิน อยู่ทงไห่ทงนานะจ๊ะ สิได้บ่มีผักสะแงงเนาะผักสะแงงกินกับมะขามน้อยนี่แซ่บแซ่บ อืม แซ่บ อย่าลืมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ให้ช่องไก่จาา Channel เนี่ยเด้อมื้อนี้ไก่จาา Channel พร้อมกับทีมงานลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย